ควายครับคุณผู้ชมฮะ
เฮ้ย
ควายที่นี่เป็นควายเผือกแล้วดูลูกตกออกมา
อุ๊ย ขาวจั๊วะ
เผือกเผือกแบบขาวจั๊วเลยครับ
ลูกใครอะคะคุณชนะ
ลูกใคร
ผิดพ่อผิดแม่หรือเปล่า
เอ้ยเขาบอกว่าถูกต้องตามแบบฉบับเป๊ะเอาไปดูกันหน่อยคุณผู้ชมฮะขาวแบบขาวขาวจริงๆคุณผู้ชมนี่ที่วัดพลายชุมพลหมู่ห้าบ้านหางคลองตำบลบ้านกล้วยอำเภอเมืองจังหวัดสุโขทัย
อืม
ไปเจอกับแม่ควายแม่ควายก็คือเจ้าเจ้าชบาเป็นแม่ควายเผือกฮะที่ทางพระครูปลัดวิมลสิทธิวัฒน์ท่านเนี่ยได้ไถ่ชีวิตมาจากโรงฆ่าสัตว์เลยนะ
อ๋อ ค่ะ
มาเลี้ยงเอาไว้ที่วัดแห่งนี้แล้วเจ้าชบา
อืม
มันเพิ่งตกลูกหรือว่าออกลูกออกมาเป็นควายสีขาวเลย
อุ๊ย
โอ้โฮ
เขาบอกว่าขาวขาว
เออ ขาวมาก
ไม่มีชมพูปนเลย
ทำไมขาวจั๊วะอย่างนั้นน่ะ
ค่ะ
นั่นน่ะสิครับโอ้โหตกลูกคลอดลูกออกมาเนี่ยเมื่อช่วงเช้าของวันที่หกกรกฎาคมในช่วงเวลา เก้าโมงสี่สิบนาที
อืม
อืม
ช่วงเช้าเลย
ค่ะ
ขาวจั๊วะแบบนี้อ่ะไปถามพระท่านท่านเล่าว่าก่อนหน้านี้ได้มีกิจนิมนต์ออกไปข้างนอกมาแล้วไปเห็นว่าชาวบ้านเนี่ยกำลังนำเจ้าชบาซึ่งเป็นควายนี่นะ
ค่ะ
ไปที่โรงฆ่าสัตว์
อืม
แล้วเจ้าชบากำลังตั้งท้องเลยคุณผู้ชมฮะ
เออ อุ๊ย ๆ ๆ
อืม
ด้วยความสงสารตัวพระท่านเลยขอไถ่ชีวิตเจ้าชบามาพร้อมกับลูกในท้องเอามาเลี้ยงไว้ที่วัดสุดท้ายตกลูกออกมาแบบนี้เราก็เลยไม่รู้จริงๆว่าลูกของมันเนี่ยใครเป็นพ่อนะ
อืม
โอ้โฮ
เออ
เออ
อืม
รู้แต่ว่าตัวแม่เป็นช้างเป็นควายเผือกแบบนี้
ค่ะ
ค่ะ
เออลูกออกมา
พ่อก็ต้องเผือกไหมอะ
ก็น่าจะเผือกแหละถ้าอย่างงั้นน่ะ
ก็มีโอกาสนะ ถ้าพ่อดำมาแล้วก็งงเลยนะ
อาแปลกแล้ว แปลกยิ่งแปลกไปอีก
เออเอา นอกจากนี้พระท่านยังใจบุญใจบุญคุณผู้ชมฮะให้ชีวิตอีกหนึ่งชีวิตก็คือไถ่ชีวิตหมูป่าด้วย
อืม
อื ม
แล้วให้ไม่ใช่แค่หนึ่งนะมาเป็นคู่เลยครับท่านไปไถ่ชีวิตหมูป่ามาหนึ่งคู่คือเพศผู้และเพศเมีย
ค่ะ
เอามาไว้ที่วัดอีกหนึ่งคู่
อืม
เพื่อมอบให้กับทางศูนย์เนี่ยนะฮะได้อนุรักษ์เอาไว้อีกด้วยฮะ
อืม
ให้ดูกันแบบนี้
จ้ะ
เพื่อร่วมกันอนุโมทนาบุญ
ค่ะ
สาธุสาธุเนี่ยไถ่ชีวิต
อืม
โคกระบือ
ได้ประโยชน์
ค่ะ
ได้ประโยชน์จริงๆ
ดี เอ้ยแต่ไม่แน่นะ โตขึ้นสีมันอาจจะชมพูขึ้น
ตอนตอนเด็กๆมันขาวไง
เนี่ยหมูป่า
ค่ะ
นี่หมูมาแล้ว
โอ
เออ หมูป่ามาแล้ว
้
อื
นี่นี่นี่อุดอุดอิดอิดมาแล้ว
ม
อืม
อืม อ่ะ ก็นั่นแหละอย่างที่บอกว่าไถ่ชีวิตสัตว์ก็คือเป็นการให้ชีวิตเหมือนกัน ไม่ว่าจะ
ครับ
ค่ะ
สัตว์อะไรก็แล้วแต่ แต่ว่าสัตว์ใหญ่เขาว่าบุญมากบุญใหญ่
จริง
คุณชนะก็เลยบุญเยอะ
อืม
ใช่ไถ่ชีวิตโคเป็นประจำ
เออ โอ้โฮคุณนี่เป็นคนดี
อืมเป็นโค
เป็นโคนี่แน
เอ่อ อ่ะ จากเรื่อง